ร้านป้ากบยำสามแซ่บนะฮะ สาขาสมุทรปราการอุดมเดชครับผม
สวัสดีค่ะลูกค้าออเดอร์ด้านในเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะฮะ
ยังห้าโมงเหรอ
ยังเลยครับ
ทำไมยังไม่มาเลย ลูกน้องยังไม่มาสองสามคน
ใกล้จะห้าโมงแล้วพ่อ
ลูกน้องไม่มายังไม่มาสองสามคนยังเลิกงานห้าโมงกัน
อ๋อสงสัยยังไม่ตื่น
เพื่อนเพื่อน
เลิกงานห้าโมงทำอยู่โรงเบนซ์
เพื่อนทำอยู่โรงเบนซ์ค่ะเขามาช่วยทุกวัน
อ๋อเขามาช่วย มีทีมงานเยอะนะฮะที่ร้านนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อนกันนี่แหละค่ะเขามาช่วย
พักพวกมาช่วยกันนะ
มากินไหมคะกินหน่อย
นี่ฮะ
เพิ่มอะไรบอกได้
ใครจะได้สูตรนะฮะติดต่อร้านป้ากบสามแซ่บนะฮะ ธนากรสุขจินดานะครับ เข้าไปเลยนะฮะสองหมื่นเก้าสองเก้าเก้านะฮะ สร้างงานสร้างอาชีพได้เลยนะครับสำหรับคนที่ว่างงานนะจากที่ยำไม่เป็นนะอย่างน้อง โดนัทเนี่ยไม่เคยยำด้วยนะ
ใช่
ก็สารภาพมาแล้วว่าไม่เคยยำด้วยแล้วแต่ขายอาหารมานะแต่เคยขายอาหารประเภทอ่าสเต็ก
สเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกไอติมทอดเนี่ยแต่ยำเนี่ยคือเพิ่งครั้งแรกแต่ว่าดูดิดูคุณดูดิโอ้ลูกค้าสั่งดูดิโอ้โหไม่ได้จกตาเนี่ยดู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 ลายมงลายแมนมาเพียบนะฮะเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะฮะ โอ้โหเพียบเลย <laughs> ขอบคุณครับนี่ฮะ
ค่ะ
เป็นไงแต่ละเจ้าสั่ง ต้องห่อต้องหิ้วไปนะ
ค้ามารอตั้งแต่ยังไม่สามโมง
เออลูกค้ามารอตั้งแต่ยังไม่สามโมงนะร้านเรานี่จริงเปิดประมาณสี่โมงนะ
ใช่ค่ะปกติร้านจะเปิดสามโมงครึ่งพี่โจแต่ครั้นี้แดดมันร้อนมาก
แดดแรงแดดแรงอ่าเรื่องเรื่องอ่ะ
น้ำแข็งอะหนูเติมสองสามรอบ
ใช่ใช่อันนี้ถ้าใครดูคลิปแรกเมื่อกี้จะเห็นว่าแดดแรงมากนะ นี่ครับนี่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะผมดูแล้วอ่ะใช้ได้เลยแหละ
ตอนแรกหนูว่าคิดว่าเออถ้าแบบ ขายแบบเออ
นึกว่าจะนั่งตบยุงใช่ไหมทีแรกที่ไหนได้โอ้โหได้รับการตอบรับอย่างดีนะฮะดีใจมากนะฮะ
ใจว่า
น้องอโจ้โดนัทนะดีใจมากนะฮะขอบคุณป้ากบ
คือแค่ขายได้ค่ะพี่โจมันมันมีแบบ
มีพลัง
วิกฤตโควิดด้วยไงหนูก็เลยแบบ
อ่าใช่
แค่ว่าขายได้ก็ดีใจแล้ว
ครับ
อันนี้ขายดีเลยค่ะ
อ่า ช่วงวิกฤตโควิดบางทีคนไม่ค่อยมีตังค์นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหคนออกมาเยอะแยะนะ เกินคาดนะ นี่นี่นี่มีลาล่ามูฟด้วยเหรอ
ของไลน์แมนได้เหรอคะ
ออนไลน์แมนใช่ไหมมีไลน์แมนด้วยนะฮะ สามกิโลส่งฟรีนะฮะไลน์แมนเข้าไปในแอปนะฮะแล้วก็
ส่งฟรี
เลือกที่ร้านป้ากบสามแซ่บสมุทรปราการอุดมเดชนะ ก็จะได้ ทานยำแซ่บๆที่บ้านเหมือนกันกลับมาที่ร้านนะครับ เฮ้ยนี่นี่นี่ใกล้หมดถังแล้วแป๊บเดียวยุบไปแล้วเยอะเลย นี่ดูขอบดูขอบนี่ นี่ ตวงตามสูตรนะฮะ อันนี้สูตรมาตรฐานที่เขาตักเนี่ยอย่างละสองรู้สึกนะแต่ถ้าใครอยากเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มหวานเพิ่มเผ็ดอะไรให้บอกได้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่โจรสชาติคนเราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะบางคนชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ หรืออยากให้ลูกค้าชิม
ไม่งั้นเดี๋ยว ใช่
ว่าอย่างนั้นอ่ะแล้วกินหวานเนี้ย
ครับ บางคนชอบ
แต่นัทก็ทำตามรสที่ป้ากบสอนแล้วหมดเลย
ครับอันนี้สูตรของประกบอันนี้กลางๆนะ ใครอยากเปรี้ยวอยากเผ็ดอยากหวานแจ้งได้เลย
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ มีพริกเผาด้วย
ใช่ค่ะหอยนางรมค่ะ
อ๋อถ้าหอยนางรมมันจะมีพริกเผา เอาวันนี้ไอติมตั้งไม่ทัน
ค่ะ
โอ้โห
ทำไม่ทัน
เป็นไงขนาดไอติมยังตั้งไม่ทันเลยยำมาก่อนเลยช่วงนี้
ยำมาก่อน
ยำนำหน้ามาก่อนนะสต๊งสเต็กก็ยังไม่
สเต็กสเต็กส่วนมากลูกค้าจะมาเย็นค่ะเพราะว่า
อ่าลูกค้ามาเย็น
จะกินกันตอนเย็น
แต่คนชอบหิวยำมากกว่า พอดีผมใส่แมสนะฮะเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะ นี่ครับ ยำยาวๆนะไม่ได้ตัดเลยนะ
เจ็ดใครมา เจ็ดไหมคะใช่ไหมคะจ้า เป็น ทำใส่นะคะลูกค้า เผ็ดมากนะคะลูกค้าปลาร้าได้นะจ๊ะโอเคจ้า
เผ็ดมากรอได้
อันนี้เป็นรวมทะเลค่ะ
รวมทะเล รวมทะเลนี่มันสามร้อย
สามร้อยค่ะ
สามร้อยนะฮะ
ทุกอย่างของที่เป็นของทะเลจ้ะ
รวมเลสามร้อย ตัดใกล้เก่งยังตัดได้เหมือนประกบยัง
ค่ะ
ตัดข้างตัดแหลมตัดปากมันออกหมดเลย
ประกบกับว่าเซียน
เออประกบตัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บกล้ามขึ้นเป็นมัดมัดเลยนะ แล้วก็ สาขาต่อไปนะโคราชนะฮะเจอกันนะฮะโคราชนะสิ้นเดือนสิ้นเดือนหน้านี้นะฮะนครราชสีมานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีขอนแก่นด้วยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปิดสาขาเอออะไรนะ
ประชาราษฎร์อะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะค่ะ
ประชาราษฎร์ซอยเท่าไหร่ยี่สิบสี่อ่ะ
สี่จ้ะ
อ่าประชาราษฎร์ยี่สิบสี่อยู่ห้วยขวางนะฮะ ใครอยู่แถวๆนั้นก็ไปชิมฝีมือได้นะครับ เจอตัวประกอบตัวเป็นด้วยนะไปโปรโมทร้านให้นะฮะสองวันแรกนะครับ แล้วก็ประกบจะมีการเวียนมาสาขาอยู่เดือนละครั้งนะ
เดือนละครั้ง
อ่า เยี่ยมเยียนสาขานะฮะพบปะสาขานะ ใครอยากได้แฟรนไชส์ก็รีบๆนะฮะ ถ้าจังหวัดไหนเต็มแล้วเต็มเลยนะฮะเขาจะไม่ ไม่ให้อ่ออยู่ทับกันหลายๆร้านนะฮะหลายๆสาขานะนะครับก็ต้องรีบจองกันเข้ามา
เพิ่มอะไรบอกได้เลยนะคะ
ติดต่อข้างล่างเม้นผมก็ได้นะครับ
โอเคแล้วเนาะจ้า
นี่กุ้งสด กุ้งสดปูปูม้าหอยนาหอยแครง
แพง
หอยแครงเขาจะกรองเอาน้ำออกหมดนะ อืมเยอะมาก โหรวมทะเล ใส่ใส่เยอะมาก
ใช้ได้เพราะว่าเราอยู่ใกล้ทะเล
อ่าใช่ ต้นทุนก็ไม่สูงมากนะ
ร้อยจ้ะ สองร้อยบาท
อ่าบินต่อไปเลย
คิวที่แปดจ้ะลูกค้า คิวที่แปดจ้า ปูม้าสดหรือสุกจ๊ะ สดจ้า
ปูม้าขายดีนะฮะอ่ะเติมเติมปูม้าหมดแล้ว
พ่อเติมปูม้าหน่อยพ่อจ๋า
พ่อจ๋าพ่อจ๋าเติมปูม้าหน่อยพ่อจ๋า
ปูม้าปูม้าหมดแล้ว
พ่อไปพ่อไปลงเลไหมเอาไปดักไอเอาขายไปดัก
หนึ่งเปลี่ยนโซดาให้อาหน่อยลูก
อ่าเปลี่ยนโซดาด้วยครับเปลี่ยนโซดา
โซดาเลย
น้ำแข็งอย่าพึ่งนะน้ำแข็งเย็นเย็น ต้องเลิกงานก่อน <laughs> นี่ครับ ดูก็ทำแล้วก็เพลินดีเหมือนกัน โอ้อันนี้เขาตัดตัดเล็บให้ด้วยนะ
ค่ะ
ขาคือออกให้หมดเลย
ค่ะพร้อมกิน
แต่กล้ามเอาไว้นะเผื่อเขากิน <laughs> นี่มีไข่ด้วยตัวนี้ อุ้ยมันเยิ้มๆเลย อู้ มาแล้ว มันจุกเลย
สดจากทะเลปากน้ำ
เออ สดทะเลปากน้ำเลย มันจุกเลย อยู่นี่ตัวผู้รู้สึกอ่า
เอาโซดา
อ่าลมเย็นสบายทีนี้ อ่าปูม้ามาแล้ว
แล้วผมมา
พอไปงมมาเมื่อกี้นะ
ครับ
โอ้เก่งจังเลย ไปงมมาจากนี่ชายทะเลปากอ่าวนี่แหละ
ปากเอา
นี่แท้ๆเลย สด
พี่โจไปเดินมายัง
ๆขับรถผ่านเฉยแต่เห็นสวยมากตลาดมันจะติดทะเลจริงๆแต่เขาจะเปิดตอนคืนนะฮะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าไม่เคอร์ฟิวอ่ะพี่โจแบบจะจะเห็นเลย
อลังการมากคนเดินเยอะมากอ่า
ใช่ค่ะหอย หอยปูปลาจะวางอยู่กลางถนนริมถนน
อ่าเดี๋ยวว่างผมจะมาเดินตลาดนะสมุทรปราการนะปากน้ำเนาะ
สเต็กหมูกล่องจ้าสเต็กหมูกล่องหนึ่งจ้าเท่าไหร่นะคะ
สเต็กเริ่มมาแล้ว
หกเก้าจ้าลูกค้าเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ทีหลังพ่องมมันเยอะๆกว่านี้หน่อยนะ
ครับครับ
เออมันจะได้ไม่เสียเที่ยวไป กางเกงเปียกแล้วอ่ะ
ลูกค้าขาชิมหน่อยจ้า
อ่ะเกี่ยงกันชิมแล้วฮะอ่ะ
ลูกค้าเพิ่มอะไรบอกเลยนะจ๊ะ
แล้วสองพี่น้องมาไหนกันนะ ฮะ
โอเคนะคะทิ้งด้านหน้าเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ทิ้งทั้งอย่างเลยครับ อันอันนี้ทานนี่เหรออ๋อทานนี่
แป๊บ
ใช่ไหมเห็นจัดจาน
ได้ค่ะพี่โจ ครับผม
แผนกเติมโซดาทำไมช้าจังเดินเร็วหน่อยสิครับ <laughs> ต้องยิ้มด้วยนะเวลากล้องต้องยิ้มด้วยทำไมไม่ยิ้มเลยล่ะ เป็นคนหน้าเป็นคนหน้าไม่ยิ้มเหรอ
ยิ้มไม่ยิ้มไม่ออก วันนี้ไม่ได้ขายไอติมยิ้มไม่ออก
<laughs> อ๋อไม่ได้ขายไอติม นี่ดู ดูแล้วก่อนเยอะไม่เยอะไม่ดูนี่โอ้โห สับเข้าไปโชะโชะโอ้โห
แก้ไขรายการก็พอ
โอ้โห
แต่ข้างบนนะคะ น่ะน่ะ
สภาพแบบ
แก้ไขรายการนั่นเห็นไหม
ยั่วเหลือเกินนี่ แม่น้ำยำท่วมปูนี่มันสุดยอดแล้วนี่ฮะ แบบนี้นี่ ดูน้ำยำ น้ำยำเพียบ โอ้โหน้ำยำ นี่ครับเมนู มีบัตรคิวด้วยนะคิวที่แปดของวันนี้นะ หมึกสาย หมึกวายนะ ออคโตปัสสควิด
อ๋อที่
จ๋า
กดปุ่มกดปุ่มนี่
ขอจาน
ปุ่มข้างหน้า
ขอจานด้วย
ต้องเดินเสิร์ฟมาเลย
เสิร์ฟด้วยเสิร์ฟด้วย
ไอ้เนี่ยขึ้นไอ้ที่ ไอ้ขาครับ
อ่ามามามา มาดูหมึกสายกัน นี่ แล้วเดี๋ยวเขาราดน้ำยำเข้าไป นี่แบบนี้ เยิ้ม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 
ได้แล้วใช่ไหมนะ ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ไป สดปลาร้าได้นะคะ
กุ้งสดร้านได้
แล้วก็ไข่เค็มขาวนะคะ ประกอบนะคะปลาร้าได้เหมือนกันเนาะ พ่อจ๋าขอหน่อย โลกบอก อันนั้นมีใส่จานอยู่ไหม ไม่มีแล้วลูกใส่กล่องมาครับ
ใส่กล่องใส่กล่อง ไข่เค็ม
จ้า อ๋อ ประกอบด้วยหนึ่ง โลกประกอบด้วยนะ
ไข่เค็ม นี่ไข่ปลาลวก อ่าพ่อเติมเลยหอยนางรม
มาแล้วพระเอกเรา พระเอกเรามาแล้ว ตาปิดเลยเนี่ย สั่งแล้วประกอบอ่ะ
ใช่ รับไลน์แมนด้วยจ้า
รับไลน์แมนด้วยจ้า
อ๋อสัญญาณไลน์แมนดัง
ใช่ค่ะ
ดังลั่นเลยถ้าไม่รับก็เรียบร้อย <laughs> หูตึงกันไปเลยนะฮะ นี่ใส่ปลาร้าด้วย อ๋อเติมหอยเติมหอย ใครอยากขายดีแบบนี้นะฮะดูตัวอย่างไว้นะฮะ ร้านป้ากบสามแซ่บสาขาอุดมเดชนะ สมุทรปราการนะฮะ หรือว่า ชงช้างสามเสียนสถานี บี ที เอส นะฮะเข้ามาตรงซอย โรงนมเก่าโรงนมตามะลินะหาไม่ยากเลยนะฮะคนไทยนี้รู้จักหมดมอเตอร์ไซค์รับจ้างรู้จักนะ
ของพี่ไลน์แมนมีอะไรบ้างคะ
อุดมเดชแยกสามขวา
มีอะไรสเต็กอ่ะ
อ๋อรอสเต็กใช่ไหม
สเต็กค่ะ โอเค
ยำหอยแครงยำหอยแครงสิ
ค่ะของพี่ไลน์แมนอะไร
รวมคือรวมสเต็กใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่ไม่ใช่มีแต่ยำนะนี่แอบส่องมีสเต็กด้วย นี่ครับ สเต็กหมูเหรอ
ครับผม
สเต็กหมูหน้าร้านนี้นะฮะ นี่ครับโซนของสเต็กนะอยู่ตรงนี้ โอ้ยใครมาร้านนี้นะได้กินทั้งยำทั้งสเต็กทั้ง ไอศครีมนะ นี่เลยชิ้นโตแบบนี้นะ ราคาไม่แพงฮะ นี่โอ้ยอันนี้ไก่นี่
ไก่ครับผม
อ๋อไก่ไก่ไก่ ชิ้นโตนะฮะ น่ากินมากสเต็ก
ด้านในนะครับรับออเดอร์ด้านในครับ
นี่ยำกุ้งสดนะ
แต่แต่ชีส ให้กินนะเด็กก็
โอ้ ให้เยอะมากนะให้หลายตัวเลย
บาร์บีคิวบาร์บีก้าสไปซี่
สั่งกลับบ้านนะ ยำรัวๆยำรัวๆ นี่
หมูยอค่ะอะไรลูก
นี่นี่ถ้าขายดีหมดกี่ถังเนี่ยพริกเนี่ย
ค่ะขายขายหมดทุกทุกวันอ่ะเขาไปโจ
ถังนี่นะโอ้ถังนึงไม่ใช่น้อยเนี่ยหลายกิโลมากพริกเนี่ย
ใช่ค่ะ
เมนูนะ
เป็นโอ้โห
สองเมนูของพี่ไลน์แมน
มันไหนไหน
ยอดเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ถังเบลเลอร์เบล่าขายหมดนี่ก็
กำลัง จดออเดอร์อยู่
ไม่ธรรมดาเลยแหละ
นี่เมนูใหม่เนี่ย ยำหอยแครงบวกหมูยอ อันนี้ปะเนี่ยเมนูเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหนเออใช่ใช่
ยำแซลมอน ปูจืด หมึกไข่
เมนูหมูไก่
อะไร
นางลม
ใช่ไหมใช่อันเดียวกันไหม
ไม่อันนี้
อันนี้ยากกับสเต็กไก่เนี่ย
ยำใช่ยำ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง ที่โทรมาเมื่อกี้ไม่ได้บอกครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ไลน์แมนหลายคนนะ
จัดมาสองสองชุดลูก
ใช่ ยอ โนขอกล่องน้องหนึ่งขอกล่องนะลูก ไลแมนไก่ไลแมนจ้า อย่างละกล่องอย่างละกล่องของไลแมนจ้ะ ของคุณป้าข้างหน้าเป็นถุงนะ ขอบคุณค่ะพี่ไลแมน ของไลแมนลูกอันนี้เราสเต็กไก่ครับ
ขอบคุณไลน์แมนด้วยนะฮะ
โอเครู้เรื่อง
ไลแมนเอาเดียวกันลูกใช่
อ่านั่นแหละนั่นแหละที่ที่ที่ก็ครึ่งชั่วโมงอะลูก
นี่ครับแม่ค้าเปลี่ยนถุงมือไปหลายอันแล้วนะนี่ครับ ยำรัวๆยาวๆเลยนะ ทั้งไลน์แมนทั้งลูกค้าหน้าร้านเดี๋ยวสักพักจะมีคนมานั่งทานนะที่ร้านนะ
ลูกค้าถ้ามาเย็นๆค่ะพี่โด
มาเย็นๆนะ
ค่ะ
แดดร่มลมตกนะเลิกหลังเลิกงานก็มีคนมานั่งทานนะ
น้ำครับผม
อ๋อ ครับ นี่มาดูราคาราคาราคาหน้าร้านนี่ ราคาหน้าร้านนะ นี่ครับ เริ่มต้นที่หกสิบบาทห้าสิบบาทก็มีนะ นี่ครับห้าสิบหกสิบ ร้อยห้าสิบ แปดสิบมีหมดนะ
ที่หนึ่งผ่านไป
ครับสวัสดีครับ จ้าสวัสดีจ้า
ยกที่หนึ่งผ่านไปแล้วก็สี่โมงก็ยังไม่ได้นั่งเลย
อืม ปูม้าสด โอ้ได้สองตัวเลย
น้ำตาลไอ้ไม่ไม่หมดแล้วบ้างเหรอหรือว่ากี่
แช่โซดานะฮะเขาจะแช่โซดา ถังสีชมพูนะ
ครับ
นั่นแช่โซดาไปแล้ว ปูนี่ค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะ
ค่ะ
ถ้าแกะไม่เป็นน้ำทิ่มมือนะฮะ
มันแน่น
เฮ้ย เขาจะตัดออกมือเลยขาเผลอตัดเล็บ
นัด นัดไม่ชอบกินนัดแท้ของทะเลนะก็ไม่กินนะคะพี่ปูพี่พี่พี่โจ
เหรอ
ไม่ค่อยกินนะคะไม่ค่อยสันทัดกับพวกเรื่องอาหารทะเลเท่าไหร่
อ๋อ นี่
ของไลน์แมนสเต็กไก่ค่ะ สเต็กไก่กับยำของไลน์แมนนะคะ ใช่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
อ่าเติมเติมเติม
เติมกุ้งครับ
เติมกุ้งเข้าไป
อย่าให้พร่อง
ย้ายพ่องย้ายพ่องได้เสียชื่อ
ฮ่าฮ่า
มีไข่ด้วยพี่โจค่ะ
อ๋อมีไข่ด้วยนี่
อย่าให้พร่องจะเสียชื่อโดโดโดนัท
<laughs> โจโจโดนัท
อ่า
ประกอบสามแซ่บ
ฉ่ำมาก
นี่อันนี้กลับบ้านนะฮะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะร้านป้ากบสามแซ่บนะฮะที่อุดมเดชนะครับ
ยำไข่ก็ปลาร้าได้
นี่ครับลูกค้าเข้ากัน
กลาง
ไม่หยุดเลยนะฮะ ยำกันแบบยาวๆไปเลยนะ พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากนะฮะก็อยู่ตรงริมคลองเลยนะตรงนี้นะฮะ
โจ
แต่พื้นที่ทำมาหากินที่ทำเลที่ดีนะผมมองแล้วนะครับ
แต่ก่อนไม่มีใครเลยค่ะหนูมาขาย
นะ
พอเริ่มขายดีเริ่มหนูว่าจุดเริ่มต้นเลยค่ะแถวเนี้ย
อ๋อเป็นคนเริ่มต้นแถวนี้เลยนะ
แล้วเขาก็มากันเรื่อยๆค่ะร้านข้าง
เออเห็นข้างๆนู้นมาแล้วร้านนู้นก็มาเดี๋ยวผมจะไปถ่ายร้านหมูกระทะตรงนั้นนะฮะกิโลละร้อยเจ็ดสิบเก้านะน่าทานมากนะ คนมุงเยอะนะเดี๋ยวไปถ่ายชมนะฮะว่าแบบไหนนะ
ๆแต่ก่อนมีแต่ป่า
พวกเรามีแต่ปลาเหรอโอ้ โอ้มีเซเว่นมีอะไรด้วยแถวเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยโลตัสมีหมด
เดี๋ยวนี้เจริญแล้วค่ะ
เป็น มันเจริญแล้วแถวนี้ชุมชนด้วย การตั้งร้านที่ดีต้องอยู่ที่ชุมชน คนเยอะๆนะฮะบางทีอร่อยอย่างเดียวไม่พอนะ
ใช่ค่ะ
ต้องอยู่ที่ทำเลที่ตั้งด้วยนะครับของประกอบหลายอย่างนะ
ค่ะ
ฝีมือก็ต้องดีด้วยทำทันด้วยลูกค้า รอไม่นานนะทำ แล้วก็ธุรกิจจะไปได้ดีนะ
ของของ
อย่าลูกค้ารอนานนะทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จนะแบบนี้ฮะแล้วก็อร่อยด้วยสะอาดด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับสวัสดีครับ
คิวที่สิบเอ็ด